เพราะว่าตั้งไว้อยู่
อะไรนะครับอ่ะพี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นไงกับการตัดสินใจมารับซีรีส์ยูริ
ไม่มีโอกาสได้คิดเลยค่ะ <laughs> ก็คือไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธค่ะ
เออ
เชอรี่ของกลางค่ะ
อ่ะ
ได้ค่ะ
เป็นการเชิญเชื้อเชื้อเชิญยังไงบ้างคะกับการร่วม
เป็นเป็นการเอ่อไม่ไม่มีทางให้เลือกค่ะ
เออ
<laughs> มีแต่
ต้องมาเล่นนะ
ก็คือว่าให้เล่นนะเรื่องนี้
อ่ะเขาจิ้มมายังไงเขาตอนเขาติดต่อมายังไงบ้าง
ไม่หรอกจริงๆก็พูดเล่นเขาก็โทรมา เออก็เป็นเป็นคุณดิวเนี่ยแหละโทรมา แล้วก็เออสามสายกับพี่นายค่ะแล้วก็บอกว่ามีคนเขาอยากให้เล่นเออซีรีส์อะไรอย่างนี้รับเชิญ
อ่า เออ
บทบอก
แล้วแล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้อ่านบทตอนนั้น โดยปกติการรับงานของเชอรี่ก็ถ้าเออขออ่านบทก่อนเล่นเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนั้นก็คือบอกว่าโอเค เพราะว่าอยากทำงานกับพี่นาย
เออ
ไม่เคยทำงานกับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเอออยากอยากทำงานด้วยพี่นาย
เออเออ
และคุณดิวก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าฮะรับเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาเห็นบท
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือข่าวลือก็เป็นจริง
ข่าวลือว่า
ว่าเราจะมาเล่นยูริแล้วเราก็มีคู่เราด้วย
มีคู่เหรอคะ
เออพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
ยังไงครับ
บอกไม่ได้
อืมต้องตามดู
แต่ว่า แต่ว่าเขาบอกมาแล้วหลิงออมเขาบอกมาแล้ว
ว่ามีคู่เหรอ
ชอรอคู่กับคอดอ
ว่า
ไม่มีความลับเลย
เอาเป็นไงบ้างพอได้พี่นายส่งบทมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาท
ก็เออ จริงๆบทอะเป็นเป็นเหมือนแบบ ตอนที่รับของพี่นายเนี่ย ก็เราก็มีรับ รับเชิญซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ที่ที่ก็เป็นแบบ ซี อี โอ บริษัทเหมือนกัน อันนี้ก็มาประธานบริษัทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยช่วงนี้แบบ ดวงเป็นใหญ่เป็นโตเนาะ ค่ะก็ได้เล่นเป็นก็ก็รู้สึกว่าจริงๆเหมือนพอด้วยความที่พอเราทำบริษัทของเราเองอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการจะเล่นเป็นบทหัวหน้าอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ไกลตัว ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ยาก แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเงี้ย แต่อย่างหนึ่งที่ยากสำหรับเรื่องนี้คือพอด้วยความมันเป็นรับเชิญนะคะ มันก็จะมาแบบ ตอนละไม่กี่ซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเรียงลำดับของเหตุการณ์นิดนึงว่า
อืมอืม
เอ๊ะ อันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันอยู่อะไรเงี้ย อันนี้เขา เป็นแบบนี้ของอันไหนนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี
อืม
ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะกับเรื่องนี้
ก็ พอสมควรในความแบบต้องหาช่องให้เจออะค่ะ ว่าเราจะเป็นประธานแบบไหน เพราะว่า ประธานบริษัทเนี่ยเขามีความ เวลาที่เขาดุดันเขาก็ดุดันอะแต่เวลาที่เขาแบบอ่อนโยนเขาก็มีมุมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องหา ว่าเอ๊ะคนคนนี้เขาจะเป็นประมาณไหนนะ
อ่าพอได้มาทำงานกับ เราได้ อ่านก่อน
จะชี้ทางให้เป็นใครปะคะ
คุณอ่ะคุณดิวบีฟยังไงคุณคุณดิวบีฟกับซี อี โอสาวบีฟเรามายังไงบ้าง
ซี อี โอ ไม่ได้บีฟเลยค่ะ ซี อี โอ ก็จริงๆ ซี อี โอ ก็บอกว่าแกมาเล่นเป็นฉันค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เอ้าเหรอ ถ้าต้องเล่นเป็นเขาเราต้องเป็นยังไง
ค่ะ
ตามที่เรามอง
เรา ตามที่เรามองเหรอคะจริงๆดิวเป็นคนแบบว่า เป็นเรียกว่าหัวหน้าที่ทำงานใกล้ชิดแล้วก็ลงมาลุยทุกรายละเอียดเองอะค่ะอืมแล้วก็เหมือนเขาเป็นที่รักของทุกๆคนอะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะความน่ารักของเขาอะค่ะในการที่แบบดูแลใส่ใจจริงใจกับทุกคนจริงๆอะอย่างอย่างเท่าเทียม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นที่รักของคน
อืมพอเราแสดงไปแล้วท่านซี อี โอให้คะแนนเท่าไหร่ว่าเหมือนฉันไหมหรือว่า
ต้องถามเขาแล้วนี่มาอ่านค่ะ
เหมือนเหมือนแบบแบบพอดูแล้วแบบ ในจอแล้วเหมือนไหม ตอนเราแสดง
ไม่เหมือนค่ะดิวไม่น่าจะดุขนาดนี้ในในเรื่องนะคะในบทเนี้ยมันจะมีเพราะว่าอย่าง
อ๋อ อ่า
ในเรื่องมันจะมีเหตุการณ์ที่มันจะเหมือน เป็นความรุนแรงที่มันอาจจะไม่ได้เกิดในชีวิตจริงของคนเราอะไรเงี้ย เราปกติอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันก็จะต้องมีการรับมืออีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมความท้าทายในเรื่องนี้ที่มันแตกต่างจากงานแสดงที่เรารับมามันคืออะไรสำหรับที่นี่
ความท้าทายในเรื่องนี้เหรอคะคือเสื้อผ้าหน้าผมแล้วมั้งคะ
มันมันมัน
เออคือดิวเนี่ยเขาก็จะแบบขอว่าเออขอนิดนึงได้ไหมอยากจะแหวกนี้อยากจะแบบโชว์นี้อะไร
อ๋อเซ็กซี่ อ่า
ฉันขอขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วทำไมเรายอมปกติพี่ลี่ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลหรือว่ามันแบบ
ใช่ใช่เราก็พยายามต่อสู้แล้วแต่ว่า
เอาต่อสู้ไม่ได้
สู้ได้ ค่ะ
คิดว่าเกินเบอร์ที่เกินเบอร์แค่ไหน
ก็เกินเบอร์สำหรับเราอ่า
เดี๋ยวมันมันมันนิยามได้ไหมว่าไงเซ็กซี่หรือว่า
แต่ เออก็จะมีแบบแหวกแหวกกระโปรงแหวกนิดหน่อยเสื้อเอวลอยอะไรอย่างเงี้ย
เขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเราต้อง character ซี
ก็นั่นน่ะสิเขาไม่มีเหตุผลค่ะ
อี โอ ต้อง
เขาเขาอยากอยากดูแบบนี้
ว้ายเลยมาก
อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราเถียงชนะหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบว่าถ้าไม่มีเหตุผล support พี่ลี่จะไม่
จริงๆอ่ะเชอรี่อ่ะเป็นคนที่เหมือนเออใช่จะคุยด้วยเหตุผลเลยว่าเออเพราะอะไรมันถึงอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยไม่ไม่ได้ถามอะไรเยอะเลยพูดจริงๆค่ะ
เออเออ เออ
คือแบบอ่ะให้ทำอะไรก็ถ้าทำให้ได้แล้วก็ไม่ไม่ฝืนจนเกินไปก็จะพยายามกัดกัดลิ้นกัดฟันหน่อย
แต่ที่เล่ามาพี่ลี่ทำให้ทุกอย่างเลยนะตามบีฟเลยนะ
พยายาม ตามบีฟมาก
เรียกว่าเชื่อใจหรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะส่วนหนึ่งว่าว่าเชื่อใจแล้วก็เรารู้ว่าเขารักเรา
อ่า
เรารู้ว่าเขาแบบหวังดีกับเราอ่ะ ก็เขาก็ดูแลเรามาระดับหนึ่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราดูมอนิเตอร์รู้สึกยังไงกับ character ที่เราแสดงไป
อีกลุคหนึ่ง
ไม่กล้าไม่กล้าทำไมมันมันมันตรงไหน
มันตรงกระโปรงเนี่ยแหละ
เออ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 แล้วอย่างเรื่องนี้เราก็มีคู่ด้วย
มีไหมคะ
เพราะคนที่เขาบีบเรามาเป็นคู่เรา มันมัน
เราเรา เรียกว่ามีคู่ไหมอ่ะอยากให้ตามดูเพราะจริงๆอ่ะความรักมันมีหลายรูปแบบ
อืม
ค่ะ
เคอะเขินไหม
เคอะเขินยังไงนะ เคอะเขินยังไง
เคอะเขินไหมกับคู่ของเรา
เออ
ที่จะต้องให้ติดตามพี่ลี่ดูแล้วพี่ลี่
เออ
เนี่ยพี่ลี่เขินอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อพี่เขินอยู่แล้วตอนนี้เหรอ
ใช่ ไม่ต้องตอบก็เป็นคำตอบได้แล้วเนี่ย
เออ เขินไหมเหรอก็ก็อาจจะมีเพราะว่าคือในชีวิตจริงคนก็ชอบแซวเราลี่ดิวดิวลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะพี่นายก็เพิ่มบทมาเยอะมากจากแบบตอนแรกที่ให้เล่นแบบนี้แบบนี้แล้วก็
แค่รับเชิญอ่ะ
ใช่รับเชิญแล้วก็อ้าวอันนี้มาถึงเพิ่มอีกแล้วเหรอคะ เพิ่มอีกแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ เออมีมีบทใหม่ๆมาแบบณวันนั้นๆหรือก่อนวันนั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
เออ มันก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาอยู่เหมือนกันอืมซึ่ง <laughs> ซึ่งพี่นายเขาบอกว่าเขาเขาเห็นแบบ เอ๊ะพูดไม่ได้พอแล้วพอแล้ว
อะไรกันไม่พี่พี่ลี่เขินไหม
มีอะไรนะคะ
เคมีเหรอคะ
เขาเห็น
เคมีเคใจ
เออเคมีเคใจวิ่งกัน
ความ ความธรรมชาติ
เออ
เออ
ความธรรมชาติที่เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรใช่
อ่ะ
ไม่ได้เห็นความ
จริงๆตอนเล่นกับเพื่อนเขินไหมครับ
ไม่เขินค่ะไม่เขินไม่เขินตอนเล่นด้วยกันไม่ได้เอ้ย
เออ กองหมุนแล้ว
อะไรนะลูกอะไร
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เขาบีบยังไงเขาบีบยังไงพี่นายเขาบีบยังไงสำหรับ
บอกว่าให้เป็นพี่ลี่เลย
ก็คือเล่นเป็นตัวเองทั้งคู่
ใช่ใช่
เรียกว่าใกล้เรียกว่าใกล้ชิดแค่ไหนคะกับในบทบาท
เรานะ ใกล้ชิดไม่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 มีอะไรที่แบบว่ามากมายก็ยังเป็น limit ของของเชอรี่อยู่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบที่ที่ที่ยากเกิน limit
ที่ย้อนกลับไปวันที่มันมีโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วมันก็จะมีออกแล้วมันมีคู่เราที่บอกว่าเขาเรื่องหลายคนรู้สึกว่าสร้างบ้านขึ้นมาแล้วหรือว่าจากที่เรารู้สึก
ค่ะ ค่ะ
อืม
กระแสมันมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายรู้สึกยังไง
ตอนแรกตลกตอนแรกตลกแล้วก็ไม่คิดว่าจะจริงจังแต่ว่าไปไหนมาไหนตอนเนี้ยก็คือ แบบเออคนบอกว่าเป็นติดตามนะอะไรเงี้ย
เออ
เราก็แบบเหมือนคิดในใจเขารู้กันใช่ไหมว่าดิวแต่งงานเนี่ย ดิวแต่งงานแล้วเนาะอะไรเงี้ยเขารู้เนาะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราก็คือคือ
เขารู้กันหมดแล้วครับพี่ลี่
สนุกสนุกได้อย่างที่เคยบอกไปละค่ะว่าอยากให้มันแบบ
เออ
เออจริงจังซีเรียสแต่ว่าก็ไม่มีใครซีเรียสกับเราอยู่ดี <laughs> หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่า
เออเออ
กิดการ์ดแบบสนุกสนุกอะค่ะแล้วก็จริงๆอย่างเชอรี่กับดิวอะเราแบบ เหมือนเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมียูริอีกอะ
อ่าได้
นึกออกไหมคะ <laughs> มันก็เลยเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเราแบบเนี้ย
อ่า
เอ่อตอนที่แรกๆอ่ะเชอรี่อ่ะมีมีเหมือนแบบเอ๊ะหรือเราต้องระวังตัวแบบไหนไหมนะพอพอมี
หรือว่าต้องมี moment ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ต้องระวังตัวเพราะว่าเหมือนพอมันมีลี่ดิวดิวลี่อะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่ดิวเขาแต่งงานแล้วนะถ้าถ้ามาลี่ดิวเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าคนแบบ
มือที่สาม
เราเราเป็นคนมาทีหลังนะ ไม่ได้นะผิด
ไม่ดีใจกันละพี่พี่จริงจังมาก
ผิดผิดศีลห้าผิดศีลห้า
เออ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 
เป็นดิวลี่ได้
เออ
ไปดิวไปดิวลี่หรือลี่ดิว
เออ เราเราก็เลยมีช่วงแรกๆที่เราเหมือนว่าเราเราเอ๊ะเราต้องระวังตัวหรืออะไรไงไหมนะแต่ว่าพอจริงๆอ่ะ ตัวเราไม่ได้คิดอะไร
อ่า
แล้วมันก็เป็นแบบธรรมชาติของเราที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่ง
ตอบ
ซึ่งก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นธรรมชาติของตัวเองไปนั่นแหละ
ทุกวันนี้มันยังมีเกมไหมครับคุณพ่อทุกคนจับจ้องไหมครับผม
เออมีมีเขินเขินเวลาที่ไปงานคอนหรือแฟนมีตของน้องๆอะค่ะ แล้วแล้วแฟนคลับน้องมากรีดเราสองคน
วิดวัดเราด้วย
ใช่ที่ซึ่งบางทีเราเหมือนว่าทำอะไรกันอยู่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนแล้วแบบมีคนมากรีดโดยที่เราแบบฮะ <laughs> อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นนักแสดงมาเราคิดว่ามันจะมีสิ่งนี้
ไม่เคยคิดเลย
เกิดขึ้นกับเราไหม
ไม่เคยคิดเลยจริง
เรียกว่าอะไรปรากฏการณ์หรือว่าเรียก
ๆมันคือ
ประวัติศาสตร์
โลกใหม่ดีกว่า มันคือโลกใหม่ใช่
ถ้าสมมติผลพลอยได้จากนี้กระแสมันเป็นปังขึ้นมาเราจะต้องมีงานอย่างเงี้ยพี่เชอรี่โอเคไหม
ไม่ไม่ไม่ยังไงคุยคุยคุยกับคู่เรายังไง
เออ
เออถามนะว่าถ้าเกิดว่ามีรับงานคู่รับไหม
เออ เออ อะยังไงยังไงเรามีวางแผนยังไงบ้าง
อีเวนต์ ใช่ เขาก็ถามว่า แกได้เงินไหม เพราะว่าดิวเนี่ยชอบชอบแซวเชอรี่ว่าเชอรี่ชอบช่วยงานคน
อ๋อ
แล้วก็ไปรับงานแต่งานไม่ได้ตังค์อะไรนะ
ถ้าเป็นงานรักโลกกันเลยอย่างนี้
ใช่ถ้าเขาบอกว่าเป็นงานที่เชอรี่ได้ตังค์เขาจะมา
อ๋อ
จ้างได้นะคะ
จริงๆคุยกับคุณดิวยังไงบ้างพอมันเกิด moment และเกิดกระแสเชียร์คู่เราแบบว่าเมเคมีเคใจอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเขาชอบ เขาชอบเขาดูแบบเขาดูกิ้วกาวอ่ะเขาดูอ่ะชอบ
อ่า
ถ้ากระแสดีมีแยกเรื่องได้ไหมคะ
แยกเรื่องเลยเหรอคะ
เออแยกเรื่องเลย
continue
continue ต่อ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้ต้องไปไปถามเขาเพราะว่าการแสดงอ่ะการแสดงยังไงแบบว่าเขาบอกว่าเขาเขิน
อืม
คือให้เขาแบบแสดงอะไรเขาเขิน
อืม เออในสำหรับตัวพี่ดิวการกลับมารับการแสดงเริ่มมากขึ้นพอมันได้
ค่ะ
moment นี้ไปมันรู้สึกมีไฟในการแสดงเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ มีตั้งแต่ตอนกลับมาเรื่องที่แล้วแล้ว
อ่าใช่
พอกลับมาแล้วก็เธอเอออย่างเนี้ยที่ซีรีส์ติดต่อมาแบบรับเชิญแล้วแบบรู้สึกว่าพออ่านแล้วเรารู้สึกชอบเรื่อง เราก็เออเล่นเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนการคิด น้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นคนคิดเยอะอะค่ะ
อ่าเข้าใจ
แล้วก็กังวลแบบว่าเฮ้ยจะเราจะเล่นได้ไหมมันจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเราอยากปล่อยไหลมากขึ้นอะปล่อยจอยว่าแบบเอออยากทำอะไรก็จะทำแล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ปล่อยจอย
แสดงว่าจะมีรับต่อเนื่องไปอีกหลายๆเรื่อง
อ่ะ
มีนะคะกำลังคุยอยู่ ใช่ อยากเล่นใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ลี่ฝากบ้านดิวลี่หรือลี่ดิวว่าเป็นยังไงบ้าง
ให้ให้โหวตได้ไหมคะ
อ้าว โหวตยังไงโหวตยังไง
เออโหวตยังไงดีล่ะ
แต่ว่าพี่พี่ลี่เข้าใจ
เออ
position ของการที่เรียกลี่ดิว
รู้
อ้าวศึกษามาศึกษามาพอสมควรอ่ะฝากให้โหวตว่าจะเอาที่ดิวลี่หรือลี่ดิว
ค่ะ เออเออค่ะช่วยช่วยช่วยบอกนะคะกดหนึ่งลี่ดิวนะคะ
คนหนึ่งคนสอง
กดสองดิวลี่ ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็ค่ะ
เอาพี่ลี่เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าทีมดิวลี่หรือลี่ดิว
ก็ต้องลี่ดิวอยู่แล้ว
โอเคแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้ามาอัปเดตนะคะใครชนะ <laughs>
เออ